ส่วนของผมนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวโปสเตอร์ เอ็ม ที เอ นะครับ อ่าผมก็จะให้ชื่อมันตรงกับรูปที่เรานำเข้ามานะครับ จากนั้นก็กดเลือกได้เลยครับผม เมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ให้เราไปคลิกที่ plane นะครับผม plane ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ หรือว่าแผ่นเปล่าๆของเรานะครับ จากนั้นกดเพิ่ม Material ให้มันนะครับผม กดบวก Material จากนั้นเลือก Material ให้ตรงกับ Material ที่เราเพิ่งสร้างนะครับ ที่ผมตั้งผมจะตั้งชื่อ Material ผมว่า Poster ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัว Material ศูนย์หนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ ตัว plane ของเราก็จะกลายเป็นรูปโปสเตอร์ที่เราเพิ่มไปแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับมองไปที่มุมบนขวานะครับ ก็จะเป็นรูปไม้คทาวิงวิงนะครับ เราสามารถเพิ่มแอนิเมชันให้กับโปสเตอร์ได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็นการหมุน การเด้งขึ้นเด้งลง หรือว่าเด้งซ้ายเด้งขวาก็ได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมจะข้ามไปก่อนนะครับ แล้วต่อมานะครับ ก็จะเป็นแบบว่าการเผยแพร่นะครับผมออกไปยังที่สาธารณะนะครับ ก็จะเป็นให้เราคลิกไปที่ publish นะครับผมอยู่ซ้ายมือหรือว่าขวามือก็ได้นะครับ ปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะครับ หรือว่าเป็นปุ่มซ้ายมือตามลูกศรนะครับผม เมื่อเราคลิกที่ publish เสร็จแล้วก็รอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จากนั้นกดอัปโหลดได้เลยครับ เมื่อเรากดอัปโหลดนะครับผมก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการล็อกอิน Facebook ให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะขึ้นให้ล็อกอิน Facebook เมื่อเราล็อกอินเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เราทำการตั้งชื่อก่อนนะครับผมตั้งชื่อชิ้นงาน ผมจะตั้งไปที่ test I R ศูนย์หนึ่ง นะครับผมจากนั้นให้เรากดบันทึกก่อนนะครับ ที่มุมขวามือครับกดบันทึกเสร็จปุ๊บเมื่อเรากดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ทดสอบบนอุปกรณ์นะครับ ที่อยู่ข้างๆกันนะครับผมเมื่อเรากดแล้วนะครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราใส่กรอกรหัส Facebook นะครับเราก็ทำการล็อกอินให้มันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จนะครับผมก็จะเด้งตัวคุณอยากจะเผยแพร่หรือเปล่านะครับ หรือว่าตัวทดสอบบนอุปกรณ์นะครับ จะมีให้เราทำสองอย่างนะครับ ก็คืออันบนนะครับ ถ้าเรากดส่งนะครับ จะเด้งเข้าไปที่โทรศัพท์เราทันทีเลยนะครับ จะอยู่ที่กล่องข้อความนะครับ เป็น notify นะครับ เมื่อเรากดคลิกเข้าไปนะครับ จะเด้งแอปพลิเคชันพร้อมเปิดกล้องให้เราเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ถ้าเราอยากจะเผยแพร่ก็ให้เรา copy link แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้เลยนะครับผม อันดับแรกผมจะ test ก่อนนะครับ ผมจะกดส่งไปที่ Facebook ของผมนะครับ ก็ทำการกดส่ง นี่นะครับผม เมื่อผมกดส่งนะครับ ก็มองมาที่โทรศัพท์ของผมนะครับ ก็จะขึ้นเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะเขียนว่า test AR ศูนย์หนึ่ง พร้อมสำหรับการทดสอบแล้ว ผมก็คลิกไปที่แจ้งเตือนเลยนะครับผม อ่า โทรศัพท์ของผมก็จะทำการเปิดแอปพลิเคชัน แล้วก็เปิดกล้องให้พร้อมเลยนะครับผม แล้วผมก็จะทำการเปิดอ่าตัวตัว marker ของผมขึ้นมานะครับ ก็คือรูปโปสเตอร์ เอ็ม ที เอ ของผมนะครับ ผมสแกนปุ๊บก็จะขึ้นรูปโปสเตอร์แบบในภาพเลยนะครับผม อ่า ผมเสริมให้นิดนึงนะครับผม ถ้าเราอยากจะเผยแพร่ให้กับคนทั่วไปเห็นนะครับผมที่ไม่ใช่คนที่เรา copy link ส่งให้นะครับผม แถบตรงนี้ครับผม เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จนะครับ ให้เราทำการกรอกข้อมูลลงให้ครบทุกช่องนะครับ เราก็จะสามารถเผยแพร่เป็นสาธารณะได้นะครับ ใครที่ผ่านผ่านไปผ่านมา หรือว่าใครที่แบบ search คำว่า AR test ศูนย์หนึ่ง เขาอาจจะเจอผลงานของเราก็ได้นะครับ หรือถ้าเราอยากให้แบบเป็นไวรัลหน่อย แล้วก็ตั้งชื่อที่มันตรงกับกระแสช่วงนี้ก็ได้ครับ ทำเป็นพวกฟิลเตอร์ตามอะไรก็ได้นะครับผม ก็สำหรับการทำโปสเตอร์ AR แล้วว่าพวก Markup ก็น่าจะมีแค่นี้ครับ สำหรับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็เราก็จะเห็นว่าการทำ AR ด้วยโปรแกรม Spark หรือว่า Spark Studio ที่อยู่บนเว็บไซต์ที่เชื่อมกับ Facebook นะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เมื่อเทียบกับการทำด้วย Unity แล้วก็ Vuforia นะครับ จากที่เมื่อกี้ครับที่เราได้เรียนการสร้างด้วยโปรแกรม Spark นะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาในรูปแบบของโปสเตอร์นะครับ ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าหรือที่เราเรียกว่า marker based AR นะครับ ซึ่งที่เราเห็นว่าแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ซึ่งนี่แหละจะทำให้เราสามารถเอาไปประยุกต์ในการใช้การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อเราไปสแกนอยู่ที่ป้ายโปสเตอร์ของหน้างานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เราทำตัว marker ไว้นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียด หรืออันอาจจะเป็นขึ้นในรูปแบบโปสเตอร์ให้อ่านที่รายละเอียดมากขึ้น หรืออาจจะขึ้นในรูปแบบวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ไปประยุกต์ใช้นะครับ รวมไปถึงการไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบของ สาม ดี ที่ขึ้นโมเดล แต่นี้อาจจะยากสำหรับชุมชนที่จะมาปฏิบัติตามในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว ก็เลยอาศัยเรื่องของ Marker Base เป็นหลักก่อนนะครับ ก็หวังว่านะครับ คนที่อยู่ในชุมชนก็จะสามารถใช้เทคโนโลยี AR นะครับ เพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เกิดรายได้กับชุมชนนะครับ ให้สถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เพราะว่า AR เนี่ยเป็นเรื่องของการฉาบฉวย เป็นเรื่องของการโปรโมทได้อย่างรวดเร็วนะครับ ครับผม ผมอาจารย์ดรปิยศักดิ์ ถีอาสนานะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เข้ามาดูจะเกิดประโยชน์จากคลิปการสอนนี้นะครับ สวัสดีครับ